ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ เมื่อแขกจะ check out พนักงานโรงแรมต้องสามารถถามแขกได้ว่าคุณจะจ่ายค่าห้องอย่างไร ผมหมายถึงแขกจะจ่ายเงินสด หรือจะจ่ายโดยบัตรเครดิตนะครับ ภาษาอังกฤษมีสำนวนนะครับ How are you paying? How are you paying? คุณจะชำระเงินอย่างไร How are you paying? อย่าลืมเติม sir หรือ madam ท้ายคำถามด้วยนะครับ เพื่อความสุภาพนะครับ sir หรือ madam How are you paying, sir? How are you paying, madam? แล้วแต่ว่าจะเห็นแขกผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ นอกจากนี้ก็ยังอาจถามว่า How will you be paying? How will you be paying? ซึ่งมีความหมายเหมือนกันนะครับ คือคุณจะชำระเงินด้วยวิธีไหน หรือ How would you like to pay? How would you like to pay? คุณต้องการที่จะจ่ายโดยใช้วิธีไหนทำนองนี้นะครับ เป็นอันว่าทั้ง 3 คำถามนี้เป็นการถามว่าคุณต้องการชำระเงินด้วยวิธีไหนนะครับ ฝึกพูดตามผมอีกสักครั้งหนึ่งดีไหม โอเค พร้อมหรือยังครับ How are you paying? How will you be paying? How would you like to pay? ผมแอนดรูว์ บิ๊กส์คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนี เพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ